สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดย้อนปมร้าวโก๊ะตี๋ยอมสารภาพเคยไม่ชอบหน้าณวัฒน์เห็นแล้วไม่ถูกชะตาจากกรณีพิธีกรรายการโทรทัศน์และผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์รวมถึงการเป็นประธานและผู้ก่อตั้งเวทีการประกวดระดับนานาชาติมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลอย่างณวัฒน์ อิสระไกรศีลได้ออกมาประกาศผ่านทางเฟซบุ๊กว่าติดเชื้อโควิดซึ่งก่อนหน้านี้ณวัฒน์ได้เปิดใจผ่านทางรายการ Today Show โดยโก๊ะตี๋อารามบอยและอกีรติสองเพื่อนซีพิธีกรได้บุกถึงบ้านของณวัฒน์พร้อมเผยเส้นทางชีวิตในอดีตว่าก่อนหน้านี้เคยลำบากมาก่อนถึงขั้นไม่มีจะกินต้องเดินขายหนังสือพิมพ์ริมถนนจนรู้รสชาติคนไม่มีเงินแล้วอยากจะได้ 100-200 บาทก็เอาเพราะคนเวลาไม่มีเงิน200 บาทก็ยิ่งใหญ่เสมอตนยังทำธุรกิจรายการมากมายส่วนที่ทำนางงามมา15 ปีได้กำไรมาก็ทำธุรกิจอีกตัวลงทุน10 ล้านเซรั่มรักแร้นางงามเปิดขายออนไลน์คนยากคนจนสนใจเราทำถูกกฎหมายเสียภาษีถูกต้องเพราะพูดตรงๆเอาไปขายร้านสะดวกซื้อฟันกำไร 45% เราเอามาให้คนขายออนไลน์ดีกว่าเอาหน้าตัวเองการันตีทางนี้ช่วงหนึ่งของรายการโก๊ะตี๋อารามบอยรุ่นน้องคนสนิทของณวัฒน์ได้สารภาพกลางรายการว่าเมื่อก่อนยอมรับว่าเห็นเขาแรกๆยังไม่รู้จักกันรู้สึกคนนี้ดูเลิศเชิดหยิ่งไม่ค่อยชอบขี้หน้าไม่ถูกชะตาเลยก่อนจะกลายมาเป็นรุ่นน้องคนสนิทอย่างทุกวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ